หมามันชอบมาฉี่ตรงโคนต้นไม้เราเนี่ยแฉะขาไปหมดเลยเนี่ย
แล้วก็ต้นไม้ต้นเนี้ยตัดทิ้งได้เลยนะเกะกะมากเลยเนี่ย ต้นใหญ่ดีเอาไม้ไปขายทำฟืนเผาถ่านไปเลย
มันอะไรกันเนี่ยฮะเลื่อย
ว่าแต่ทำเลเนี้ยเจ๊ได้มายังไงเหรอครับได้ข่าวว่าเจ้าของที่อ่ะเขาห่วงมากไม่ยอมขายนี่นะ
การฟลุกมั้งถ้าเจรจาไม่สำเร็จเนี่ยจะส่งคนไปเก็บมันอยู่พอดีเนี่ย เออดีนะที่มันโทรมาก่อนเนี่ย
นับว่ามันยังดวงแข็งนะครับเจ๊มันเลยรอดตัวไป
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกตอนนี้ฉันกำลังจะทำธุรกิจให้เราฉันกำลังจะรวยรวยรวยรุ่งเรืองเฟื่องฟูใครหน้าไหนก็อย่ามาขวางฉันแล้วกันไม่งั้นน่ะฉันไม่เอาไว้แน่
อย่างไรผมก็ขออวยพรธุรกิจบ่อนใหม่ของเจ๊เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะครับเจ๊
อ่ะรู้แล้วละอ่ะจัดการต้นไม้นี่ก่อนเลย ผ้าสามสีเจ็ดสีเนี่ยเอาออกให้หมดรกรุงรังไปหมดแล้วเนี่ย
ได้ครับเจ๊เดี๋ยวผมจัดให้
ไม่นะไม่ไม่ไม่
ไปตรงที่คำว่าคลิปเต็มได้เลยจ้า